โอ้แต้มนี้เนี่ยสู้โชคโชนมันเนี่ยครับ หยุดไปนานมากนะครับตอนนี้เพิ่งกลับมา
ก็ถือว่าปลดล็อกได้ออกครับ คืนแต้มให้ทีมไทยโดยนิชิคาวะ
เสิร์ฟออกดื้อๆครับอยู่
ไม่เป็นไรครับขอให้เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้ได้ทีมไทยนำ9-5 ครับญี่ปุ่นเสิร์ฟ ตรงๆหลอกอีกแล้วโอ้โหมา
โอ้โห
สองครั้งแล้วนะครับจากพรพันธ์เกิดปราดแก้ไขเพราะว่ารับเสิร์ฟมาล้นครับตั้งไม่ได้
วันนี้ดูเหมือนว่าในช่วงแรกนี่เธอ top form มากนะครับ
ครับ
ในการเล่น ทำได้ดีครับแล้วไปเสิร์ฟด้วย
เป็นคนเสิร์ฟแน่นอนนะครับ อิวาสกิวิ่งมาตั้งให้ตีตรงมาครับปีนุชรับได้พรพันธ์ให้ข้างหลังนี่ครับมาทางตรง พิมพิชยา ใส่เต็มแรงแล้วทางตรง
พรพันธ์เล่นได้สำคัญมากครับนี่แหละครับ โอ้โหหลอกมาแล้วลอยมาเต็มๆไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าสกอร์ตอนนี้จะ 11-6 อยู่ นำอยู่อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ
นาทีมือเซตนะครับเสิร์ฟอิวาซากิ โอ้โหเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีต้องแก้ ออนสาม เกือบจะแย่งกัน ซื้อบล็อกได้ไหมหยอด เอาออกหรือเปล่าออกครับแม่ลูกตกข้างตัวของพิมพ์ของชัชชุอรจะดีดด้วยข้างเท้านอกๆนะครับ
สัญชาตญาณนี่ครับ แน่นี่ครับ
ถ้าไปโดนขึ้นมาแล้วเยอะสองแล้ว
มองตากันอยู่ครับโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่มองตาแล้วรู้ใจนะครับมองตาแล้วลูกหล่นพื้นครับ รับได้ประพันธ์ให้ตีข้างหน้านะครับ ปลดล็อกสักทีครับทัดดาว
โอ้โหดุจริงครับในจังหวะนี้ขึ้นมาต้องทัดดาวครับลูกอย่างนี้ ซัดลงไปโอ้โหตะโกนด้วยความสะใจเลยครับเพราะว่าอยู่ที่12นี่นานแล้วครับ 11-13
ครับเสิร์ฟอ้าวปิยนุชตั้งให้อัชรพรโอ้โห แถวเส้น3 เมตรแต่ว่ากล้าตบแรงเลยนะครับอัชรพรมั่นใจมากดูครับ
เล่นด้วยความมั่นใจใส่เต็มๆเลยครับช็อตนี้ของเธอ
แล้วคนที่
ครับ 13-14 เหลือคะแนนเดียวแล้ว
ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟมาให้ได้นะครับนคากาวะเสิร์ฟ แล้วเขาเสิร์ฟเบาลงมาเสิร์ฟเบาเลยครับไหลให้หยอดมา มองไว้แล้วครับสายตา เหี่ยวเลยนะครับพัทยา
พัทยาเชือดนิ่มๆฮะมาลงมาแล้วก็พยายามจะพุ่งทั้งตัวแล้วครับแต่ว่าก็ไปเสิร์ฟด้วยครับนิชิคาวะเสิร์ฟ
อย่าให้ทันนะครับขอให้รับเสิร์ฟให้ดี เซตไปที่ ชัชชุออนตีอ้าวฟาวเซตฟาวสองจังหวะดูชูนิ้วสองมือ สองนิ้วครับ
เสียง่ายๆครับลูกนี้
โอ้โหเสียท่าครับ
ครับ
เซต ฟาวเนี่ยครับโอ้โห
นี่
คือลูกมาชิดเน็ต ถ้าเซตแล้วก็กลัวดูตัวจะ ตอนนี้เซตได้ครับ เล่นอีกทีหนึ่งอ้าวตั้งก่อนมาหัตถยาเซตให้ตีตรง บอลสามจะขึ้นตีหนักเลยไหมเอาแล้วครับใครจะมาเซตล่ะ เป็นหัตถยาตั้งมาให้พิมพิชยาตีไปหลังโอ้โห สุดยอดครับช่วยกันดี
แก้ไขสถานการณ์ได้สวยงามครับ ภายในจังหวะนี้ดูอีกทีครับ นี่มาจากข้างหลังครับ
คือเป็นจังหวะที่ไม่มีลิเบโร่
ระ
15-17 รับเสิร์ฟดีๆบุกให้ได้แต้มจะนำ3คะแนนอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟเบาอีกแล้ว รับได้แล้วให้ ทัชไปแล้วครับโดนบล็อก เป็นชัชชุออนนะครับตีใส่บล็อก
กดใส่บล็อกไปเลยครับชัชชุออน ลูกนี้เนี่ย นี่ลูกเก่งครับ
34 ปี ใหญ่ในทีมนะครับแต่ว่า สูง 175 เซนติเมตร โอ้โหเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีแต่ว่าเราก็รับได้ดีเข้าไปเร็ว ชัชชุออนครับ มีกระโดดหลอกแล้ว ให้ชัชชุออนนั้นได้ใส่
ถ้ามาเหลี่ยมนี้นี่ดูเหมือนญี่ปุ่นยังแก้ไม่ได้นะครับ แต่ขึ้นทีไร
เชียร์ไทยเหรอครับ
เชียร์ไทยฮะเชียร์ไทย
ครับเหลือ ตาม 17-19 ฝังเลยครับ จังหวะ สมบูรณ์ แบบมาก
ครับ อัดขึ้นไปที่ตัวเลยครับโอ้โหนี่เอาขึ้นมาไม่ไหวจริงๆครับสำหรับยูกะมากุโระ
หลอกมานี่เสร็จกลับหลังมาลึกเลยหัตถยาวิ่งหลอกเหมือนจะไหลหลังแต่ว่าเซตให้พิมพิชยาตีเนี่ยครับ
นี่ครับพุ่งเข้ามาแล้วก็กดไปเต็มๆครับพิมพิชยา มาเสิร์ฟครับโดยมิยุนะครับว่า
รับเสิร์ฟได้เอาละครับเลือกให้ อัชรพรตีมาตีใส่บล็อกเลย
ขึ้นทางนี้เนี่ย วันนี้ไม่พลาดเลยครับชราพร 22-20 เกมบีบมากครับในตอนนี้ใครจะได้เซตแรก
เสิร์ฟไปหลังวันนี้เสิร์ฟไม่มีเสียเลยนะครับทีมไทย ต้องตีแก้ตีแก้ติดบล็อกสิครับมา
โอ้โห
ตีแก้นี่ยังมีโอกาสแต่ว่าถ้าตีใส่เต็มๆนิชิกาวะนี่มันเสี่ยงติดกับออกนะครับไม่ติดได้ก็ติดบล็อกก็ติดบล็อกของไทยดู
นี่ครับโอ้โห บล็อกเต็มๆครับ
ครับ เป็น ชราพรตั้งมาให้ชัชชุอรยังอยู่เซต เปลี่ยนทางมาให้ตีโอ้โหเหนียวเนี่ยนะครับมาปล่อยความเหนียวในช่วงปลายๆแต่ว่าบล็อกโอ้โหบล็อกออกตามทันแล้วครับ
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่แต้มที่3นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยไล่ไทยเรามาก็บล็อกลูกนี้แล้วออกครับ
นี่จาก20-23นะครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมือเซต เอาสิริมามานกิจลงมารวมทั้งธนชาสุขสด เปลี่ยน มือตีกับมือเซตนะครับ โอ้โหมาเปลี่ยนตัวในช่วงปลายเซตดูว่า รับเสิร์ฟดีๆสิริมาตั้งให้สวยๆจะได้ set point สิริมาตั้งให้ตีโอ้โห
โอ้
แซงเลยครับมาแซงในช่วงเวลาสำคัญครับญี่ปุ่น
ไม่เคยนำเลยนะครับ แล้วก็มานำในช่วงนี้ก่อนหน้านี้เคยเหนียวเหนียวแล้วไม่เหนียวเลยครับมันเหนียวในช่วงท้ายเซตแรกแล้วพลิกนำแล้วครับสำหรับ ญี่ปุ่นนะครับ 24-23
4 คะแนนติด เปลี่ยนอีกครับ
เปลี่ยนอีก
โอ้โห
Number 2 out, number 3 in, number 12, number 19 out, number 1 in.
วิภาวีสีทอง ลงมานะครับ เดี๋ยวดูคะแนนนี้รับเสิร์ฟให้ เรียบๆก่อน วันพันธ์ให้หยอด งัดมาได้ ระวังต้องระวังเขาหยอดเหมือนกันเอาครับ วันพันธ์ตั้งให้ขึ้นตีวิภาวีร้องได้อีก ไปมองหลอกหรือเปล่าไหลโอ้โหเรียบร้อยเลย
นำอีกทีหนึ่ง เสิร์ฟมา รับไปได้โอ้โห ตรงนี้ญี่ปุ่นช่วยกันกลับมาอีกทีหนึ่ง เสาตบเลยติดบล็อกครับบล็อกได้ดี หัตถยาครับบล็อกเอาไว้ได้เสมอกันครับที่ 3-3 ครับไทยตามมาแล้วนี่ เนื่องครับ
โอ้
4-8
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ มีเสิร์ฟ
อ้าว
นี่การจะให้หยดลงหน้าตะข่ายหน้าเน็ตนะครับมีตุนไว้4คะแนนเลยกล้าเสิร์ฟเสี่ยงๆครับนิชิคาวะลอยมาพอดีเลยขึ้นตีด้วยส่วนสูง175นะครับ
ครับอิวาสกิเล่นเองครับชิมาบุระเสิร์ฟ อ้าวมาเหมือนกันแล้วครับ
นะครับ ขอให้มาเรื่อยๆครับบอลเร็วของทัดดาว แต้มต่อแต้มนะครับ ไปกันแต้มต่อแต้มบล็อกได้ครับเป็นทัดดาวครับบล็อกได้
ครับ
เสิร์ฟครับ ฮิรายามะ ญี่ปุ่นเสิร์ฟนี่คล้ายๆกันหมดแทรกมาตีอย่างนี้ต้องได้ครับถ้าทำได้นี่ใส่สกอร์ก่อนตีได้เลยครับ เดี๋ยวดูนะครับรับเสิร์ฟดีแล้วแทรกมาตี
ครับจังหวะแบบนี้เนี่ยเรียกนี่แทรกมาอย่างนี้หลอกกระจุยครับ ทำได้ดีครับฝ่ายเสิร์ฟต่อด้วยครับที่ซึนากะ นาคากาวะ
เมื่อนำ5 คะแนน เกมสูสีสูสีกันนี่ตาม หรือว่าแซงยากนอกจากมีคะแนนเป็นชุดๆหน่อย สิริมาตั้งให้ตีครับธนชาเอาแล้วครับคะแนนแรก ลงมาพร้อมกันนะครับ สิริมามานกิจกับธนชาสุขสด
เปิดมาก็ทำแต้มด้วยครับไปยันบล็อกมาพยายามจะโดดเข้าไปเป็นญี่ปุ่นครับ16-11ครับนิชิคาวะเสิร์ฟ
สิริมาให้แทรกมาตีโดนบล็อก under ครับ under เปลี่ยนทางให้วิภาวีตีออก เอ้าได้ครับ
ได้ครับ
น่าจะลงหรือว่า ทัชผู้เล่นญี่ปุ่นเดี๋ยวดูครับ
จังหวะเข้ามาทัชครับ มาทัชที่มิวโกะ โอซา
5 คะแนนญี่ปุ่นนำ
เขายังรักษาระยะห่างได้ดีนะครับ อยู่ที่5 แต้ม
ตี มีกระโดดหลอกพัทยากระโดดหลอกให้วิภาวีมาข้างหลังครับขอโทษมาโดนตัวครับเป็นมารยาท
เปิดบอกเบาๆนะครับ
อิวาซากิ
โอ้มีเหมือนกันครับ นึกว่าจะไม่มีนะ
นานๆ ครับนานๆสักครั้งหนึ่งแต่ว่าขอให้มี
ครับ
คือนิดธนากะเสิร์ฟธนากะนี่สูงน้อยกว่ามือเซตอิวาซากิซะอีกนะครับอ้าวเหนียวมาอีกแล้วอิวาซากิตั้งสูงๆให้ตีรองได้ครับวิภาวี พรพันธ์ตั้งกลับย้อนกลับไปเคาะเคาะมากกลายเป็นดีนี่ตีแก้นะครับไม่ได้ตีแรงโอ้โห
หวีดกันออกมาเลยครับตอนนี้เพราะว่า ดูพวกจะกดดันนะครับแล้วก็ ตีทะแยงมา 22-16 ครับ
รับเสิร์ฟได้วิภาวีไหลให้ตี ตีใส่ตัวแล้วยังรับได้อีก แล้วเคาะ ตั้งใหม่ครับอิบาสกะให้หยอดรองแล้วให้มาวิภาวีใส่สิครับมา ไม่ต้องรออะไรแล้วครับปั้นเกมจนได้ที่แล้วเซตให้รุกจากแดนหลังดูครับ
เป็นอีกครั้งครับที่วิภาวี ทำแต้มแบบ
นำญี่ปุ่นเซตที่แล้ว 23-20เซตนี้ญี่ปุ่นนำ23-17
ครับ
พรพันธ์ให้ไหลแล้วโอ้โหรับได้อีก คากาวะแล้วขึ้นตีครับธนากะ ยังโหนกลับไปได้อันเดอร์ให้ธนากะอีกครั้งหนึ่งตีออกมา ได้คะแนนก็เกินไปแล้วครับ
ครับ ตีออกเองนะครับลูกนี้สำหรับยุสกิทานากะนะครับ ชิคาวะครับวันนี้
ชิมามุระเสิร์ฟ6 set point ผ่อนผันให้หลอกแล้วตี หลอกขนาดนี้ยังจะรับอีกนะครับ ไม่ใช่ลงพื้นเลยนะครับ
โชว์ความเหนียวแน่นและแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลานะครับของญี่ปุ่น
19-24พรพันธ์เสิร์ฟญี่ปุ่นจะ ได้บุก บล็อกให้ดีครับอ่านบล็อกให้ดีอ้าว ค่อยๆได้คะแนน ยังมีสิทธิ์โอ้โห จบเซตเลยเป็นญี่ปุ่น challenge ได้ผลนะครับ คือ เสาอากาศที่สั่นนั้นเพราะว่ามือนะครับไม่ใช่ลูกบอล
ใช่ครับ แล้วก็เป็นญี่ปุ่นครับที่ชนะไป
กลับไปหลังโอ้โหสุดยอดครับแม่ อัชราพร เป็นพิมพิชยานะครับ เซตไปหลังแม่ ให้สัก 2-3 คะแนนเลยดีไหมครับดูครับโอ้โห
โอ้โหผลักยาวเลยครับจังหวะนี้แม่
สายตา เฉียบคมมากครับ พิมพิชยากกรำ นำ3-1สวัสดีครับทัดดาวเอาแล้วครับเสิร์ฟ ace เลย แม่หนังคนละม้วนกับเซตที่แล้ว ที่ญี่ปุ่นนั้น2-5 ญี่ปุ่นนำตามนะครับ ออกมาช่วยกันตะโกนเลยครับ
<laughs> เสียงดังฟังชัดดีแล้วกันครับจังหวะนี้ ขึ้นไปเป็น6-2
ครับมิยุ นาคากาวะ เปิดได้ ตั้งให้ขึ้นใส่
หลงครับ
ลุกจากด้านหลังครับ 3 เมตร นี่
วันนี้เราทำลูกอย่างนี้ได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำ พอมาทีไรเนี่ยไม่เหลือทุกที
นิชิคาวะเสิร์ฟ ออกครับออก
พอมาเซตนี้ดูลูกเสิร์ฟแกว่งๆครับสองทีม ลูกเสิร์ฟของยูกินิชิคาวะครับออกไป ไทยเสิร์ฟครับที่ชิมามุระ
รับเสิร์ฟเนียบๆหรือว่าถ้าไม่อยากรับเสิร์ฟก็เสิร์ฟติดเสิร์ฟออกไปครับชิมามุระ ตอนเร็วแล้วครับ มีกระโดดหลอกอยู่ข้างหน้านะครับทัดดาวกระโดดหลอกข้างหน้า พรพันธ์เลยจ่ายนี่ครับจ่ายให้ข้างหลัง
แล้วก็เข้ามาเช็คบิลครับ ไล่มา7-9ญี่ปุ่นเสิร์ฟต่อ
เปลี่ยนเสิร์ฟมาให้ได้ครับ เปิดไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่แต่ว่า เซตไปหลังเลยครับทัดดาวต้องมาซื้อ
อ้าว
เล่น หลังแล้วจากที่จะได้บุกไกลมาตั้งรับแล้วรับได้ดีครับทัดดาวดู
จังหวะดีมากครับทัดดาว
เป็น
โดด ทานากะลอยไปแล้วนะครับทัดดาว
8-10 พรพันธ์ให้ ตีอุ้ย ตีทางตรงลูกนี้นี่ไม่ต้องรับกันเลยครับ พิมพิชยา
จังหวะแบบนี้เนี่ยหายไปพอสมควรนะครับแล้วเข้ามา
ทางแคบนิดเดียวนะครับระหว่างเสาอากาศ
นิดเดียว
ยื้อรับเสิร์ฟดีๆครับ อ้าวได้แล้วครับได้แล้วครับอย่างนี้วิภาวีโอ้โห ครับ เหนียวอีกแล้วอ้าวแก้ตีแก้ เซตเองจรัสพรให้ตีโอ้โห สวมวิญญาณเป็นมือเซตไปแล้วครับจรัสพร
แล้ววิภาวีเนี่ยมาวันนี้เนี่ยตีสะเดาจริงๆนะครับลูกวันนี้คึกมากครับ เนี่ย กด ชิมาบุระไปเสิร์ฟครับตอนนี้ 16-14 เป็นตัวนะครับ
เอาสศิภาพรจันทวิสูตรลงมาครับ จะลงมาเป็นครั้งแรกในวันนี้26 ปี 178 เซนติเมตร 16-14 เปิดได้ครับปิยนุชไหลมาให้ตี ทัดดาวมา เหมือนไม่ค่อยถนัดหรือว่าไม่ค่อย สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่แต่ว่าตี แล้วโดนบล็อกของธนากาออกไป เอาอิวาสกิ ลงมา อาคากาวะมือเซตหมายเลข10ก็ออกไป พันให้แทรกมาเอา
อืม
แขนเดียวยังรับได้ครับบอล3ญี่ปุ่นฟรีบอลข้ามไปโด่งๆปีนุชมาแล้วครับรับ ได้ ไหลมาตี ไม่ทันแล้วครับไม่ทันอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหแม่เดี๋ยวจะได้ไปคุ้มเสียครับ
ใช่ครับแล้วคนนี้คนสำคัญของทีมก็ด้วยนะครับก็คือมากุโระ
แล้วลิเบโร่นี่มีคนเดียวนะ
ใช่ครับ นี่โอ้โหทุ่มเท คือ
ของทีมไทยที่ตามญี่ปุ่นทันที่18-18ล้นตั้งมือเดียวเอาละครับแซงได้แซงกลับคืนมา
อ่า
เปิดบอลแรกล้นนะครับ
มี
อิวาซากิเล่นให้เพื่อนเลยผิดนะครับ19-18 ทัดดาวเสิร์ฟ ไป under ให้ตีออก
อืม
ตีแก้ลูกนี้ยากครับนิชิคาวะ ขอเวลานอกแล้วนะครับญี่ปุ่นยังไม่ดีขึ้น
ครับ ไถขึ้นมาที่20-18นะครับที่ออกไปเอง แต่ว่า ญี่ปุ่นเสิร์ฟครับ
รับเสิร์ฟให้เนียบครับ ให้
มาครับ
รับเสิร์ฟดีในเลือกเล่นบอลแทรกเนี่ย ญี่ปุ่นก็ป้องกันลำบากนะครับ
ครับ เมื่อสักครู่ที่เขาได้แต้มเขามาหยุดลูกนี้เราได้ครับแต่มันหยุดยากจริงๆอ่ะ24สถานการณ์ไม่ดีเลยครับ match point ของ ญี่ปุ่นครับที่มิยุนากากาวะ
รอบรองชนะเลิศจะเล่นวันพรุ่งนี้นะครับ หรือแก้ข้ามไป พรพันธ์ให้ วิภาวีเคาะมา
มาครับ
เอาไปเลย3คะแนน จะได้เสมอ
แต่ถ้าทัดดาวทำได้นี่ไม่มี6คะแนนนะฮะ แต่วันนี้คนหนึ่งที่ สร้างผลงานได้ดีนะคือวิภาวีเนี่ยนะครับเล่นมีโอกาสลงมาในตั้งแต่เซตที่2เล่นได้คึกคักมาก
ไม่จบครับยังอยู่
อ้าว
เอาละครับพอมีความหวัง เหลือแมตช์พอยต์เดียว
ยังพอได้ สู้กันต่อครับชีวิตยังมีความหวัง
เสิร์ฟให้ เนียบ อัดเกมรุกของญี่ปุ่นไปเลย นะครับได้ครับรับล้นข้ามไปได้บุกอีกครั้งหนึ่ง สวมวิญญาณเหนียวบ้างเป็นไง ยังอยู่ครั้งที่3ของญี่ปุ่นได้ไม่ได้โอ้โหยอม ไปทัชบล็อกเปลี่ยนทางเยอะ